อันนี้เทอร์โบเป็นเทอร์โบอะไรนะ
สี่เอ็ดครับผม
สามพันปาก สี่เอ็ด
ใช่
เทอร์โบทำที่ไหน
ที่ร้านต้นโปรสปีดครับผม
อ๋อพี่ต้นโบสปีดก็คือเป็นสเต็ปเทอร์โบของตัว หนึ่งจุดเก้า อันนี้ด้านหน้านี่โหลดไปประมาณกี่นิ้วนะ
สองนิ้วครับผม
ก็เป็นระยะที่ใช้งานได้เลย
ใช่ใช่
ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปด้านหลังเนี่ยเราโหลดไปประมาณกี่นิ้วครับ
ครับ ห้านิ้วครับ
ก็คือข้างหน้าโหลดสองนิ้ว
ใช่ครับ
ข้างหลังโหลดห้านิ้วยางหน้าใช้เป็นไซส์อะไรครับ
สองสี่ห้าสี่ห้าทับสิบแปดครับผม
อ่าไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไปรถซิ่งที่ชอบสเต็ปยางบางก็จะใช้ประมาณนี้นะ
ใช่ใช่
แล้วลายของยางตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลายไฟ หลายๆคนที่ชอบคือชอบที่มันเป็นลายไฟนะ
ใช่ครับ
แก้มยางสวยมาก หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Nitto เนี่ยเขาเป็นต้นตำรับสำหรับยางลายนี้เลยนะครับเขาเริ่มมาก่อนเลยก็คือเป็นยาง Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส เขามาต่อยอดเป็น สี่สองศูนย์ เอส ดี สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาเจาะรถซิ่งกันอีกแล้วนะครับตามคำเรียกร้องนะครับก่อนหน้านี้เราห่างหายจากรถซิ่งไปพอสมควรเลยนะครับแล้วกลับมาครั้งนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะรถซิ่งคันที่ผมเลือกมาถ่ายวันนี้นะครับนี่เลยเป็นรถของนักเก่งลายประธานของกลุ่มเบคอนนะครับต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับผมไปเจอนักเก่งนะครับเขาไปเปลี่ยนยางที่ร้านนักกมลนะครับเป็นยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี แล้วผมเนี่ยก็กำลังตามหาคนที่ใส่ยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี อยู่พอดีเลยครับก็เลยไปเจอนักเก่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยวันที่น้าเขาไปเปลี่ยนยางนะเขามีการแบบ burn ยางโชว์ด้วยนะครับผมก็เลยไปเปิดเครื่องน้าดู ต้องบอกเลยว่ารถน้าทำเครื่องมาใหม่นะครับตอนนี้คือแบบเครื่องแรงมากๆนะครับแล้วก็ตอน burn ต้องบอกเลยว่า burn แบบมันมากๆนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมต้องบอกก่อนว่าการ burn หรือว่าการไปขับรถแข่งอะไรอย่างนี้นะครับไม่ควรไปทำในพื้นที่สาธารณะนะครับเพราะว่าจะไปรบกวนคนอื่นเขานะครับอันนี้เราทำกันในพื้นที่ปิดนะครับเป็นการลองยางกันไปด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องแรงขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้หลายๆ คนเห็นผมแต่งตัวแบบนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่านี่เลยเรามีเสื้อของ Nitto นะครับเป็นเด็ก Nitto นะวันนี้เราขออนุญาตเป็นเด็ก Nitto หนึ่งวันนะครับแล้วก็จะมีหมวกด้วยนี่มีหมวกเท่ๆแบบนี้นะครับสำหรับใครที่แบบเป็นสายแคมป์หรือว่าใครที่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยทำงานกลางแจ้งอะไรแบบนี้นะครับได้หมวกแบบนี้ต้องบอกเลยว่าใส่สบายมากๆนะครับแล้วก็มีร่มด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะได้ของที่ระลึกแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย Nitto เขามีแจกนะครับสำหรับใครที่เข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ทางแฟนเพจ Nitto Tires Thailand ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปคอยรับข้อมูลต่างๆนะครับผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับที่แอด Nitto Tires Thailand นะครับสามารถเข้าไปรับข้อมูลได้เลย เขาจะมีกิจกรรมอยู่ตลอดเลยนะครับเพื่อทำการแจกของรางวัลแบบนี้นะครับถ้าใครอยากได้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามได้เลยที่ Nitto Tires Thailand นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆนะมาเจาะเจ้ารถคันนี้ครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับนักเก่งกันครับว่ารถนักเก่งทำอะไรบ้างครับโอเคไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นะครับแนะนำตัวหน่อยครับนะ
ชื่อนรงค์ปั้นทรัพย์ครับผมชื่อเล่นชื่อเก่งลายครับ
อ่านะครับหลายๆคนเนี่ยรู้จักนักเก่งเป็นอย่างดีถ้าอยู่ในวงการของรถซิ่ง
ครับผม
นะครับจริงๆนักเก่งตอนนี้เนี่ยเป็นประธานกลุ่มด้วยนะครับกลุ่ม
ใช่ครับผม
Bacon Racing เนี่ยเกิดมาได้ยังไงนะ
คือเราชอบถ่ายรูป
ครับ
หลังเลิกงานนะค่ำกลางคืนเราก็พาน้องๆไปถ่ายรูปกันเป็นทีมอ่าแล้วก็ขากลับก็แวะกินหมูกระทะมั่งกิน
อ่า อ๋อ
นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับพวกหมูพวกอะไรเงี้ยอ่าก็เลยตั้งชื่อให้มีสติ๊กเกอร์ข้างเป็นแนวทางเดียวกัน
อ่า ก็คือใช้เบคอนที่เรากินในหมูกระทะเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับมาตั้งชื่อเลย
ใช่ครับผม
แสดงว่าในกลุ่มก็ชอบกินหมูกระทะกัน
โอ้โหดูทรงเนี่ย <laughs> ครับผม
<laughs> ตรงได้เลยแล้วในกลุ่มก็ตรงประมาณนี้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ใช่ครับผม
นะครับก็เลยเป็นชื่อกลุ่มขึ้นมานะครับเมื่อคราวที่แล้วต้องบอกก่อนว่าน้ายังไม่ได้เป็นประธานกลุ่มแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานน้าก็แต่งตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับตอนนี้ในกลุ่มมีสมาชิกประมาณกี่คนนะ
ใช่ใช่ ครับผม ครับ ใกล้ๆร้อยคันแล้วครับผม
ใกล้ๆร้อยคัน
ใช่ครับ
นะครับเห็นเมื่อวานเนี่ยก็มีการจัด meeting นะครับที่คลองห้า
ครับ ใช่ครับ
น้าก็พากลุ่มไปร่วมกัน
ใช่
นะครับเอออันนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นความสนุกแล้วก็เป็นกิจกรรมของกลุ่มซิ่งนะครับต้องบอกเลยว่าแบบมันมีความอบอุ่นนะแล้วก็ที่สำคัญเลยผมต้องบอกนะว่าสำหรับกลุ่มน้าเนี่ยเขาจะมีกฎเหล็กสำหรับคนที่จะเข้ากลุ่มนะครับว่าจะต้องไม่ก่อกวนสังคม
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่
ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นกฎเหล็กของน้ามีอะไรบ้าง
ห้ามแข่งรถบนถนนหลวงห้ามควันดำในถนนหลวง
อ่า
ห้ามเบิร์นยางบนถนนหลวง
เพราะว่าจริงๆแล้วน้าเนี่ยก็จะมีการรวมกลุ่มกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ารวมกลุ่มกันจัดกิจกรรมพอจัดกิจกรรมเราค่อยไปปล่อยของกันวันนั้น
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมเวลาขับบนท้องถนนหลวงเนี่ยก็คือไม่ปล่อยควันดำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่าเพราะจริงๆตัวกล่องเนี่ยก็หลายๆคนรู้แหละมันสามารถจูนได้
ได้ครับ
สามารถ control ที่การเร่งการขับได้
ครับผม
ใช่ไหมอ่านี่นี่ก็คือเป็นกฎเหล็กของกลุ่มน้าเขานะครับสำหรับใครอยากที่จะเข้ากลุ่มน้าเนี่ยจริงๆก็สามารถทักมาที่เพจของเบคอนได้เนาะ
ได้ครับผม
นะครับนี่โอเคเดี๋ยวไปดูรถน้ากันดีกว่านี่ต้องบอกเลยว่ารถน้าสวยขึ้นเยอะมากเลยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อคราวที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดหน้าที่รถน้าใช้เนี่ยจะเป็นหน้า
ครับ คุณครับ
Stealth
ใช่ครับสเทล
ใช่ไหม ตอนนี้เป็นหน้าอะไรครับนะ
MU-X สองพันยี่สิบเอ็ดครับผม
Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
จริงๆ Mu-X สองพันยี่สิบเอ็ด กับ body รถน้าจริงๆมันเข้ากันไม่ได้นี่เพราะรถน้าจริงๆมัน
ไม่ได้ ปีสิบเจ็ดครับผม
ปีสิบเจ็ดใช่ไหมเพราะ body สองพันยี่สิบเอ็ดมันจะต้องเข้ากับรถปียี่สิบขึ้นไป
ใช่ใช่ครับ
อ้าวอันนี้น้าก็ต้องมีการแปลงเยอะเลยใช่ไหมครับ
แปลงกันชนแก้ม
อ่า
อ่า
กันชนแก้มก็ต้องแปลงด้วย
ใช่ครับผมประมาณเนี้ยแก้มคือประมาณนี้ที่
อ๋อ อ๋อโอเคก็คือเอาตรงแก้มตรงนี้
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอันนี้คือมีการตัดต่อกันชน
ใช่ใช่
นะครับ
แก้มยังเป็น หนึ่งจุดเก้า อยู่
แล้วก็ยกกันชนข้างหน้าอันนี้คือเอามาหมดเลยของ Mu-X
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็กระจังหน้า
ใช่ครับ
นะครับแล้วตัวไฟอะนะปกติไฟของตัว Mu-X เนี่ยมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้
ครับผมเป็นไฟ ของสเทลครับผม
อ๋ออันนี้คือยังเป็นไฟของ Stealth อยู่
ใช่ครับ
มันทำยังไงให้ตัวไฟกับตัวกันชนหน้ามันรับกันได้นะ
ตัดต่อใหม่
อ๋อก็ต้องตัดต่อเหมือนกัน
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้ก็ต้องมีการตัดต่อหลายจุดเหมือนกันนะ
ครับ
กว่าที่จะได้หน้าแบบนี้แต่มันก็เป็นเป็นอะไรที่แบบลงตัว
ลงตัวมากครับผม
นะครับเออที่แรกเราก็คิดว่าสำหรับใครที่จะแปลงหน้า Mu-X เนี่ยจะต้องเป็น D-Max สองพันยี่สิบ ขึ้นไปแต่จริงๆไม่จำเป็น
ครับ หนึ่งจุดเก้าเราก็ทำได้ครับ
อ่าก็เท่ากับตั้งแต่ตัว All New อ่ะตั้งแต่ประมาณสักปี สองพันสิบสอง ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
ก็สามารถแปลงแบบนี้ได้หมดเลย
ครับผม
นี่อันนี้คือแปลงหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงอันนี้ของน้าเป็นฝาคาร์บอนอยู่แล้ว
ใช่ยังเป็นฝาเดิมของ หนึ่งจุดเก้าอยู่ยังไม่ไป
อ๋อ
สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด
มันสามารถใช้ฝาเดิมได้
ใช่ครับเมื่อไหร่เราไปไฟเนี่ยแก้มต้องไปด้วยฝาต้องไปด้วย
อ่า คือน้าเนี่ยใช้ไฟตัว Stealth
ใช่ครับ
ก็เลยสามารถที่จะใช้แก้มเดิมฝาเดิมได้
ใช่ใช่
นะครับนี่แล้วฝาของน้านี่ต้องบอกเลยนะว่า ขนาดผ่านระยะเวลามานานมาก ยังมีความเงางามมีความฉ่ำเหมือนเดิม
ครับ
นะครับฝานี่กี่ปีแล้วนะ
เท่าอายุรถอ่ะ
กี่ปีแล้วอ่ะ
สี่ปี
สี่ปี
ใช่ครับ
แสดงว่าน้าก็ดูแลรถพอสมควรนะเนี่ย
ครับผม
นะครับฝายังสวยแก้มยังสวยนี่ก็คือสี่ปีหมดเลย
สี่ปีทุกอย่างครับผม
นะครับนี่แล้วก็มีประตูข้างที่เป็นการหุ้มคาร์บอน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับนี่หมดเลย
ครับ
นี่แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างนี่จะเห็นเลยว่าถ้าเกิดใครเป็นกลุ่มเบคอนเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์แบบนี้ถูกไหมนะ
ต้องติดถึงจะเข้ากลุ่มได้ขี่ไปไหนหรือว่า meeting มันจะได้เป็นแนวทางเดียวกันครับผม
ใครที่จะเข้ากลุ่มเนี่ยรถจะต้องเป็นแนวไหน step ไหนถึงจะเข้ากลุ่มได้
ก็มีกฎนิดนึง
ฮะ
มีทรงให้เราหน่อย
ครับ
มีฝาคาร์บอน
อ่า
อ่าครับผม
สีจำเป็นไหม
ยังไม่จำเป็นในกลุ่มสีเยอะเขาจะอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเขาแต่งกันเอง
<laughs> ใช่ไหมเพราะจริงๆนะผมไป
<laughs> ใช่ครับผม
meeting เนี่ยแล้วไปเจอกลุ่มน้าเนี่ยผมจะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่รถในกลุ่มน้าจะไม่ค่อยเห็นสีเดิมเท่าไหร่
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนสีกันหมด
เขาอยู่ไม่ได้เราเราไม่ต้องบอกเขานะเขาเขาอยู่ไม่ได้
อ๋อ อ่า
ล่าสุดนี้ทำห้องเครื่องไปสองสามคันแล้วเขาก็อยากจะสวยเหมือนเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เป็นแนวทางเดียวกัน
ครับ อ่าแต่จริงๆแล้วตอนเข้ามาทีแรกเนี่ยห้องเครื่องไม่ต้องทำก็ได้
ครับผม ใช่ครับผม
อ่าสียังเป็นสีเดิมก็ได้
ใช่มีทรงมีคาร์บอนให้เราจุดหนึ่ง
อ่าสักนิดนึงอ่าให้มันรู้สึกว่ามันคือรถแต่ง
อ่า ใช่ใช่ครับ
นะครับเออมันจะได้แบบไปไหนมาไหนเป็นทีมๆแล้วสวยๆ
ครับ
รถน้านี่จัดทรงแน่นอนเพราะว่าไม่งั้นเป็นประธานกลุ่มไม่ได้
ครับผม
ใช่ไหมอันนี้ด้านหน้านี่โหลดไปประมาณกี่นิ้วนะ
สองนิ้วครับผม
โหลดสองนิ้ว
ครับ
อ่าก็เป็นระยะที่ใช้งานได้เลย
ใช่ใช่
ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปอันนี้โหลดสองนิ้วมีเบรกแล้วอันนี้เบรกทำที่ไหนนะ
ครับ ที่ตีครับผมตีตี
อ๋อ ตีตีอะไรซิ่ง
ใช่ครับเบรกนี้ต้องยกให้เขาครับผม
อ๋อนี่อันนี้คือเบรกที่ตีตีเลยแล้วก็ล้อเป็นล้อเลนโซ่ ดี วัน เอส เอฟ นะครับตัวนี้เป็นล้อเบาด้วย
ใส่มาประมาณเท่าอายุรถแหละ
อ่าก็คือชอบเลยตัวนี้
ชอบชอบครับ
นี่ใช้มันยาวนานแล้วก็แบบดูดิไม่มีรอยไม่มีอะไรนะคือแบบขี้กงขี้เกลือไม่มีดูแลเป็นอย่างดียางหน้าใช้เป็นไซส์อะไรครับ
สองสี่ห้าสี่ห้าทับสิบแปดครับผม
อ่าสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไปแต่สำหรับรถซิ่งที่ชอบสเต็ปยางบางก็จะใช้ประมาณนี้นะ
ใช่ใช่ยางบาง
อ่าก็ใช้สเต็ปประมาณนี้กำลังสวยเจอหลุมเจอบ่อกระแทกได้
ได้ครับผม
สบายๆ แล้วลายของยางตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลายไฟนี่สำหรับหลายๆคนที่ชอบคือชอบที่มันเป็นลายไฟนะ
ใช่
แล้วผมมีอะไรจะบอกนะครับสำหรับยางลายนี้นะครับที่หลายๆคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นยางลายยอดฮิตหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Nitto เนี่ยเขาเป็นต้นตำรับสำหรับยางลายนี้เลยนะครับเขาเริ่มมาก่อนเลยก็คือเป็นยาง Nitto เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส เขามาต่อยอดเป็น สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยยางเนี่ยยังมีจำหน่ายทั้งสองตัวนะครับแล้วแต่จะเลือกเลยคุณสมบัตินี่ก็ไม่แพ้กันมีความเหนียวนุ่มแล้วก็มีความหนึบเหมือนกันเลยแต่สำหรับตัว เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี เนี่ยก็จะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของลายยางด้านข้างนะครับให้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยเป็นต้นตำรับเลยนะล้อหน้านะก็โหลดไปประมาณสองนิ้วนะครับแล้วก็ใช้ยางสอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด
ใช่ครับ
นะครับจริงๆสำหรับยาง Nitto เนี่ยมีไซส์ให้เลือกเยอะมากหลายๆคนจะเห็นส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นกลุ่มยีราฟ
ครับ
นะกลุ่มยีราฟหรือว่ายีราฟแคะเนี่ยก็จะใช้ยางสอง ห้า ห้า ห้าสิบ สิบแปดหรือว่า
ใช่
สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด
ครับผม
นะครับก็จะใช้กันเยอะมากนะครับแต่ของน้านี่ไซส์ยางเนี่ยข้างหน้ากับข้างหลังจะไม่เท่ากันอ่าเพราะว่าล้อหน้านี่กว้างประมาณเก้าครึ่ง
ใช่ครับ
นะครับแต่ล้อหลังเนี่ยของน้าเนี่ยกว้างสิบครึ่ง
ใช่ครับ
นะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่ยางที่มันกว้างขึ้นข้างหลังนี่ใช้เป็นยางไซส์อะไรครับนะ
สองแปดห้าสี่สิบสิบแปดครับผม
อ่าเป็นสองแปดห้า สี่สิบ สิบแปดมีเนื้อหน่อยนะคือแบบไม่ได้เตี้ยจนเกินไปไม่ได้บางจนขับยากแล้วก็เหมาะกับรถที่แบบต้องการ traction ดีๆออกตัวดีๆเพราะว่าหน้ากว้างมากยางเนี่ยจะไม่ดึงจนเกินไป
ครับ
นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นยาง เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะสำหรับใครที่ชอบแบบยางไซส์บางๆไม่ได้เป็นสายยีราฟแคระก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย
ตอนแรกผมก็ยังนึกอยู่ว่า Nitto ไม่ทำยางบางมาให้รถเตี้ยบ้างไงตอนนี้ตอบโจทย์แล้ว
อ่า แสดงว่ามีคนถามหาเยอะใช่ไหมเกี่ยวกับยางไซส์นี้
เยอะเยอะครับ ใช่เพราะว่ายางเขาคุณภาพ
สำหรับใครที่กำลังหายางไซส์นี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าสองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปดหรือว่าข้างหลังสองแปดห้า สี่สิบ สิบแปดตอนนี้มีแล้วตัวของด้านหลังเนี่ยเราโหลดไปประมาณกี่นิ้วครับ
ห้านิ้วครับ
ห้านิ้วก็คือข้างหน้าโหลดสองนิ้ว
ใช่ครับ
ข้างหลังโหลดห้านิ้วอันนี้ใช้วิธีโหลดทำยังไงนะ
กล่องสองดัดแหนบสามครับผม
อ๋อก็คือใช้กล่องกับดัดแหนบช่วย
ใช่ครับ
อ่าเพื่อให้มันลงมาถึงห้านิ้วนะครับนี่ทรงกำลังสวยเลยหน้าไม่เชิดมากแล้วก็ด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะมีงานค้ำสวยๆนะครับมีงานยึดถังน็อตต้องบอกเลยว่าหล่อมากอันนี้ทำที่ไหนครับนะ
ครับ ร้านกิจเลสซิ่งครับผม
อ่าร้านพิกิตนะจริงๆตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ร้านพิกิตเหมือนกัน
ใช่ครับผม
อันนี้ก็เลยจัดเต็มไปเลยทีเดียวเป็นสีออกเหมือนสีทองป่ะนะ
ใช่ สีทอง
เป็นไดทองถูกปะ
ใช่ใช่ครับผม
เฮ้ยสีทองไดทองดูแบบดูแพงดูหรูมาก
ใช่ครับ
นะครับนี่อันนี้คือแบบทำเต็มไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีฝั่งนี้ก็คือในส่วนของการทำค้ำยึดถังน็อตถังน็อตอันนี้เป็นถังน็อตจริงๆป่ะนะ
ใช่ครับผม
เป็นถังน็อตจริงๆเลยฉีดเข้าเครื่องหรือว่าฉีดโชว์
ฉีดโชว์ครับผม
อ๋อฉีดโชว์นะครับแล้วรถคันนี้ผมก็เห็นน้าเนี่ยไปทุกที่ไปจอดห้างไปจอดตลาด
ครับ
แล้วอย่างนี้ไม่กลัวหายเลยนะ
ตอนแรกกลัวอยู่
ฮะ
แต่ดีเริ่มชินแล้วไม่หายไม่หายครับผม
ใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วการถอดผมดูจากจุดยึดต่างๆไม่ง่ายนะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอ่าก็จริงๆแล้วขโมยกระโจนมันก็มีแหละมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องระวังไว้นะรถนะจริงๆอ่ะเขาจะเน้นในการใช้แบบในชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่
ไม่ได้ขนของเยอะ
ครับ
แต่ใช้ไปทุกที่ทุกวันนี้เวลาไปงานต่างๆก็คือเอาคันนี้ขับไป
ขับไป
อ่า
คอนเซปต์อยากให้ขับกันไปเป็นขบวนไม่ต้องขึ้นสไลด์อ่ะ
อ่า อ่าก็คือรถอย่างที่บอกไปว่ารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับนี่แล้วก็ตรงฝาท้ายด้านหลังมีการ
อ่า ใช่ครับผม
paint ด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ paint จากที่ไหนนะ
ที่ร้านกิจเลสซิ่งครับ
อ๋อร้านพี่กิตก็รับ paint แบบนี้เหรออ๋อนี่คือสวยมากนะครับงาน
ใช่ครับ
paint ตรงนี้โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อ
ครับ
นะครับก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะครับต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องสุดมากคันนี้โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันครับอันนี้ก็แต่งแบบสเต็ป clean clean นะครับตามสไตล์วัยรุ่นซิ่งเลยก็คือมีเกจวัดเกจวัดอันนี้ของใครนะ
ร้านกิจครับผม
อ่าติดจากร้านพี่กิตเหมือนกัน
ใช่
มีพวงมาลัยนะครับอันนี้เป็นคอพับด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ก้านไดทองด้วยเข้ากับค้ำด้านหลังเลยแล้วก็จะมีวัด boost ข้างๆวัด boost นี่อะไรนะ
ตัววัดแรงดันครับผม
อ๋อแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับก็มีการเปลี่ยนเบาะเรียบร้อยแล้วเป็น Recaro นี่เฮ้ยเบาะสวยมากอันนี้ก็เปลี่ยนร้านพิกิต
ใช่ครับ
นี่ร้านพิกิตมีครบทุกอย่างเลยนะ <laughs> นะครับเฮ้ยเบาะสวยทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนลายคาร์บอนเนาะรถนะนี่เป็นรถใช้งานจริงๆดูเก็บของเต็มเลยส่วนใหญ่ไปไหนมาไหนก็จะไปสองคนกับแฟน
ใช่ครับผม
นะครับนี่ก็คือเก็บสัมภาระด้วยบางทีอาจจะไปต่างจังหวัดก็คือเอาขนของในนี้เลย
ครับ
นะครับนี่คือรถใช้งานจริงๆเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องสำหรับรถใช้งานกันว่ารถใช้งานเนี่ยห้องเครื่องเขาจะเลี่ยมขนาดไหนนะครับเพราะว่านั้นเราเห็นความแรงไปแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับข้อดีของรถซิ่งก็คือเขาสามารถเปิดขึ้นไปได้เยอะมากอันนี้นะทำขาใหม่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเวลา service เครื่องหรือว่าเวลาโชว์เครื่องอันนี้คือโชว์ได้เต็มที่เลยนะครับแต่วันนี้ลมแรงมากอันนี้มีการ paint เหมือนกันนะครับเป็นการ
ใช่ครับ
paint ของกลุ่มเบคอนอันนี้คือโลโก้ของกลุ่ม
ครับ
ใช่ไหมอ๋อ นี่เป็นหมูป่าเลยเป็นโลโก้กลุ่มมีถังน็อตด้วยนะครับอันนี้ก็ paint ที่พี่กิตเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับสวยมากจริงๆต้องบอกเลยว่างาน paint มันงานแบบงานละเอียดแล้วสวยมากนะครับสำหรับใครเผื่อแบบอยากที่จะ paint อะไรอย่างเงี้ยสามารถปรึกษานะหรือว่าจะโทรไปหาพี่กิตก็ได้นะ
ได้ได้ครับ
นะครับนี่แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์สะอาดมาก นะครับโอ้ยเก็บใหม่หมดเลยเมื่อครั้งที่แล้วที่เราถ่ายกันนะยังไม่เปิดฝากระโปรงให้ผมดูเลยนะเพราะว่าเครื่องเดิมถูกไหม
ใช่ครับ
เลยยังไม่อยากเปิดให้ดูแต่ตอนนี้เก็บใหม่ทั้งหมดกว่าที่จะมาเป็นแบบนี้ทำไปกี่รอบนะ
สองรอบแล้วครับ
สองรอบอันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
เก็บโล่ง เก็บสายไฟ
ครับ
อุดรูทำสีห้องเครื่อง แล้วก็เก็บชุบเงาให้หมดครับ แล้วก็ paint แล้วก็ใส่หัว
ครับ
fitting ครับ
แล้วในส่วนของตัวเครื่องยนต์ข้างใน
เดิมสนิทเลยครับ
อ๋ออันนี้เราเฉพาะไล่ข้างอย่างเดียว
ใช่ใช่
แล้วทีนี้ความแรงที่มันแรงขึ้นมาที่เราเห็นวันนั้น burn แบบโอ้โห burn ติดเร็วมากมันมาจากอะไรนะ
เซ็ตเทอร์โบครับผม
อ๋อจริงๆเราเซ็ตเทอร์โบให้มันมัน match กับเครื่อง
ใช่
มันก็แรงขึ้นแล้ว
แล้วก็เราก็ remap เพิ่มไปหน่อย
อันนี้เทอร์โบเป็นเทอร์โบอะไรนะ
สี่เอ็ดครับผม
เป็น สามพันปาก สี่เอ็ด เทอร์โบทำที่ไหน
ที่ร้านต้นโปรสปีดครับผม
อ๋อพี่ต้นโปรสปีดก็คือเป็นสเต็ปเทอร์โบของตัว หนึ่งจุดเก้า เก็บห้องเครื่องทั้งหมดนี้อันนี้เก็บที่ไหนครับนะ
เก็บที่อ้อครับผม แต่มาตกแต่งอะไรที่ร้านกิจหมดเลยครับผม
ก็คือพี่อ้อเนี่ยเก็บสายไฟ
อ่า อุดรูทำสีให้
ถูกไหม แล้วก็มาเก็บพวกจุกจิกพวกหัว fitting อะไรพวกนี้เนี่ยร้านพี่กิต
ครับผม ครับ
แสดงว่าร้านพี่กิตตอนนี้ก็คือทำครบทุกอย่างเลยระบบเบรกก็เก็บใหม่หมดเลยอันนี้ก็เก็บที่พี่กิต
ครับ ครับ
รุ่นนี้มี เอ บี เอส ไหมนะ
ไม่มีครับผมไม่มี
อ๋อไม่มีอยู่แล้วง่ายหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
ถ้ามี เอ บี เอส อาจจะต้องหาที่ซ่อน
บางคนโชว์งานหัว fitting ก็จะเอาไว้ข้างบน
อ่าเอาไว้ตรงนี้เลย
มันก็จะดูยังรกอยู่ แต่ว่าโชว์โชว์ของไง
อ่าโชว์หัว fitting
ใช่ครับผม
แต่อันนี้คือ clean clean เลยไม่มีอะไรเลย
อ่าคอนเซปต์ผมคือห้ามมีอะไรตั้งเลย
อืม
ถัง ถัง A ผมก็ห้ามตั้ง
เออถัง A อยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
อ๋อถัง A เนี่ยก็คือไว้ฝั่งโน้น
ใช่ครับผม
นะครับอยู่ข้างใต้เลยแล้วก็มี regulate โชว์นิดนึงหม้อน้ำนี่ก็หม้อน้ำใหม่เป็นปีเนียม
ใต้เลย ใช่ ครับ
นะครับขนาดเล็กลง
ครับผม
มีปัญหาเวลาวิ่งทางไกลไหมนะ
ไม่มีนะ เพราะเราใช้พัดลมสองตัว
อันนี้ไม่มีเลยใช่ไหม อ๋อ
ความร้อนไม่ค่อยขึ้นเลยถ้าเราไม่เหยียบบูทติดเยอะไม่ขึ้นนะ
อ่า เรียกได้ง่ายว่าถ้าเกิดเราขับปกติ
ใช่
ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบออกจากจังหวัดเนี่ยก็คือปกติ
ตามความมาตรฐาน ความความร้อนอะต่ำกว่ามาตรฐานอะ
อ่า อ๋อเออมันระบายความร้อนได้ดีกว่า
ใช่ เพราะ ทำมาทีแรกผมงงโทรไปถามช่างทำไมความร้อนผมอะต่ำกว่ามาตรฐานปกติมันต้องขึ้นขึ้นครึ่งตลอด
อ่า อ่า
เขาบอกว่ามันเป็นพัดลมสองตัวนะ
อ๋อ มันก็เลยระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิม อย่างที่บอกไปเครื่องยนต์สเต็ปนี้ใช้งานได้ แข่งได้ในเวลาของเครื่องยนต์นี้ สมมุติถ้ามีงานแข่งหรือว่ามีรุ่นที่ลงได้นะก็จะไปลงอยู่แล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในรถดีกว่า
ใช่ครับ
ไปดูกันว่า feeling ของรถคันนี้เนี่ยพอเวลาวิ่งจริงๆแล้วเนี่ย feeling เป็นยังไง ดู feel กัน ว่ารถเตี้ยที่เราเห็นว่าข้างหน้าโหลดสองนิ้วข้างหลังโหลดถึงห้านิ้วเนี่ย feel จะเป็นยังไงนะครับ เออ นี่จริงๆมันก็จะมีความแบบกระดอนเล็กๆนะ เพราะว่ามันเตี้ยมากนะห้านิ้วเนี่ย
ครับผม ครับ
ใช่ไหมเออปกติน้าเป็นคนขับรถเร็วไหม
ก็พอประมาณครับ เท่าคันหน้าครับ
ก็คือตามระยะคันหน้า
อ่าเว้นระยะห่างใช่ใช่
คันหน้าเร็วก็เร็ว แสดงว่าที่บอกว่าเวลาขับแรงหรือว่าจะแข่งจริงๆก็ในสนามจริงๆเลย
ครับ
เฮ้ยแต่ยางตัวนี้เงียบมากเลยนะ
อ่าใช่ใช่
ตอนนี้เราได้ยินแต่เสียงท่ออย่างเดียว
ครับ
จะไม่ได้ยินเสียงยางเลย
ส่วนมากที่ถามอ่ะที่ผมใช้ใช้ยางมา
อ่ะ
ตัวสี่สองศูนย์ทีแรกอ่ะ
ครับ
เออจะถามยางดังเข้าห้องโดยสารไหมนะ ยอดฮิตเลยที่ถามก่อนจะซื้อใช่ใช่ครับ
คนถามเยอะใช่ไหม ตอนนี้มี เอส ดี นะก็มาใช้ เอส ดี ต่อ
ครับ
แตกต่างไหม หลังจากที่ขับใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว มีความแตกต่างเยอะไหมนะ
แตกต่างเรื่องหน้ายางมากกว่า ตอนนั้นยังไม่มีตอบโจทย์รถเตี้ยเท่าไหร่เป็นสองสองห้าศูนย์อยู่อ่า
อ๋อ ก็คือน้าใช้ยางหนา
ใช่ใช่
ใช่ไหมเออ
ครับ
อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าในเรื่องของไซส์ยางดีกว่า ไซส์ยางมีเพิ่มขึ้น
ครับ
หรือว่าตอนนั้นนะอาจจะมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่อาจจะหายาก
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเออ แต่ตอนนี้ไซส์เนี้ยหาได้แน่ๆแล้ว
ครับ
ปกติไซส์ยางของ Nitto เนี่ยที่หลักๆเลยที่เราเห็นเยอะๆเลยแล้วรู้ว่ามีแน่ๆเนี่ยคือสองห้าห้า ห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
สองห้าห้า ห้าห้า
ครับ
สองหกห้า หกสิบ สิบแปดเนี่ยก็คือเป็นไซส์มาตรฐาน
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมีไซส์สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบที่เราเห็นว่ามีแน่ๆเนี่ยเออแต่ไซส์นี้ผมก็เพิ่งเห็นนะ
ใช่ใช่
เพิ่งเห็นที่รถนะเหมือนกันว่ามีสองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปดมีสองแปดห้า สี่สิบ สิบแปดด้วย
พอใส่แล้วรู้สึกชอบเลยอะ
นอกจากเรื่องของความหนึบที่น้าอยากได้อยู่แล้วแหละ
ครับ
ความนุ่มที่อยากได้อยู่แล้ว มันก็จะมีในเรื่องของความสวยงาม
ครับ
อันนี้ตรงใจที่แบบเจ้าของรถที่อยากจะได้ทรง
ตอนนั้นยังสูงอยู่
อ่า
แต่ตอนเนี้ยออกมาเอาใจรถเตี้ยแบบชอบรถเตี้ยเนี่ยหน้ายางก็จะกว้างขึ้นด้วย
ครับ เออ เพราะสองแปดห้านี่คือกว้างมากรองรับ
ใช่ครับผม
ล้อสิบนิ้วครึ่งสบายๆ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ เป็นความรู้สึกจากน้าที่ใช้ยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี จริงๆ แล้วก็เคยใช้ สี่สองศูนย์ เอส มาก่อนด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ก็ feeling ก็ประมาณนี้จริงๆ รถซิ่งเนี่ยชอบกันอยู่แล้วสำหรับใครที่อยากที่จะได้ฟังก์ชันการใช้งานแบบครอบคลุมแล้วก็หลากหลาย ทั้งใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งใช้ในสนามแข่งได้
ครับ
นะครับ แล้วก็ได้ความสวยงามด้วย เพราะว่าแก้มยางเนี่ยเป็นลายไฟแล้วสวยมาก วันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาดูรถนะ มาดูแนวทางในการแต่งอีกรูปแบบหนึ่งของรถซิ่ง
ครับ
นะครับ ก็สำหรับใครอยากที่จะเลียนแบบหรือใครอยากที่จะแบบทำตามจริงๆทำได้ใช่ไหม
ได้ได้หรือว่าถามสเปคนู้นสเปคนี้
อ่า ครับ
ทักข้อความมาถามได้ครับผม
อ่า เผื่อใครเห็นแบบว่าจุดไหน เห็นแล้วอยากทำตาม
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็สามารถทักมาที่เฟซน้าได้
ใช่ครับ
น้าใช้เฟซชื่อว่าอะไรนะ
ณรงค์ปั้นทรัพย์ครับผม
อ่านะครับ ชื่อนรงค์ปั้นซับสามารถ add น้าเข้าไปได้เลย
ครับ
นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากที่จะติดตามกลุ่มนะครับ หรือว่าอยากจะเข้ากลุ่มก็เข้าไปที่กลุ่ม Bacon Racing
ใช่ครับผม
นะครับ สามารถ add เข้าไปได้เลยที่กลุ่ม Bacon Racing แล้วสำหรับใครที่สนใจยาง Nitto นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ศูนย์บริการกิฟต์ได้ทุกสาขาเลยนะครับ รวมถึงที่ร้านนากมลด้วยนะครับ ที่ร้านนากมลเนี่ยก็เป็นศูนย์บริการกริปเหมือนกันนะครับ สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามนะครับ รวมถึงเข้าไปติดตั้งได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะได้เสื้อสวยๆแบบนี้ของ Nitto นะครับ แล้วก็ของที่ระลึกของ Nitto นะครับ หรือว่าใครอยากที่จะร่วมกิจกรรมดีๆจาก Nitto นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Nitto Tires Thailand นะครับ รวมถึงเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอด Nitto Tires Thailand ได้เลยนะครับ คลิปนี้เราก็เอาใจเพื่อนๆนะ เพราะว่าเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะว่าพักนี้พี่เอ็มไม่ค่อยรีวิวรถซิ่งเลย หายไปไหนอะไรยังไงนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราทำร้านด้วยนะครับ ก็เวลาน้อยมากนะครับ แล้วพอดีเลยไปร้านนากมลเสร็จปุ๊บเจอนักเก่งพอดีนะครับ แล้วก็ใช้ยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี พอดีเลย ก็เลยได้มีโอกาสนัดน้าแล้วมาถ่าย จริงๆวันนั้นจะถ่ายตั้งแต่วันนั้นแล้ว พอ burn กันเสร็จพักเดียวเรียกฝน ฝนตกเฉยอดถ่ายนะครับ วันนี้เราก็เลยได้ถ่ายกันแล้ว แล้วก็ได้เจอกันนะอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาสองปีในคลิปนะ
ครับ
นะครับ แต่จริงๆตามงานเราเจอตลอดอยู่แล้ว แต่ในคลิปเนี่ยเราไม่ได้เจอมาสองปี ถ้าใครอยากจะรู้ว่าก่อนหน้านี้สองปีที่แล้วรถน้าเป็นยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ แล้วมาดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงของรถน้าจากสองปีที่แล้วกับตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ
ครับ
โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับใครที่อยากจะดูรถซิ่งอีกนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆครับ เดี๋ยวเราจะไปหารถซิ่งกลับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ